เสียงลมวูบแรกพัดผ่านทุ่งนาแห้งเหี่ยว ยอดหญ้าเอ็นไปตามแรงลม เหมือนลมหายใจสุดท้ายของแม่เฒ่าคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่หน้าศาลาวัด มือหนึ่งถือพัดสานเก่า อีกมือหนึ่งลูบเส้นผมที่หลุดร่วงลงมาอย่างเงียบงัน ปิ่นผมเล็กๆ ที่เหน็บไว้ข้างหู หล่นลงบนพื้นไม้กระดานเก่า โดยไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเก็บ และไม่มีใครจำได้ว่ามันเคยอยู่ตรงนั้น ปิ่นผมที่แม่เคยเหน็บไว้ตั้งแต่ยังสาว มันเคยมีลายดอกพุดสีเงินที่ลูกชายเคยถามว่า แม่ใส่อันนี้ทำไม มันไม่เคยหรอ แล้วแม่ก็ตอบยิ้มยิ้มว่า แม่ใส่ เพราะมันเป็นของแม่เจ้า ตอนนั้นเขาอายุ สิบสาม และไม่ได้คิดมากไปกว่านั้น หลายปีผ่านไป เด็กชายคนนั้นโตขึ้น กลายเป็นชายหนุ่มในเมือง มีเสื้อเชิ้ตรีดเรียบ มีโทรศัพท์แพงๆ และมีคำพูดในลมหายใจที่ไม่ค่อยอยากกลับบ้าน เพราะบ้านไม่มีอะไรน่า